โอเคท่านผู้ชม มาทุน 7,000 กับเกมพิงในค่ายของ PG ท่านผู้ชมเกมหมูซื้อฟรีสปินท่านผู้ชม ก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของแอดวันอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นคนอุ้ยได้ก็อุ้ย scatter นี้มันก็คือวายนี่นะท่านผู้ชมอุ้ยโอเค มาไอหมูทอง วันนี้แหละฉันจะเชือดแกแบบไวๆหรือเปล่า ยังอยู่คูณหนึ่งอยู่เลยท่านผู้ชม แต่มันของฟรีอย่าไปอะไรมากท่านผู้ชมว้าย ไหลต่อไหลต่อไหลต่ออุ้ย ได้บวกรอบหมุนเพิ่มแล้ววายจริงๆจังๆขนาดนี้ อุ้ยรูปแบบเอเต็มรูปแบบ204จ่ายเบาจังเลยเพื่อน ขอแรงๆได้ปะอุ้ยดอกนี้แหละ804คูณ6 4,200แล้วก็ดูแบบคิงอีก80ไหลต่อแล้วก็เหรียญอีก208คูณ7ไปอีก1,900เอาดี ของฟรีก็มีให้โชว์นะคะไป 6,600 เลยท่านผู้ชม แบบนี้แอดก็ลำบากถ้ามันไม่จ่ายแต่ถ้ามันจ่ายแอดก็ไม่ลำบากไงท่านผู้ชมเพราะมันประกบไว้ได้เนาะ มา ขอลองซัด สัก 3,700ท่านผู้ชมมา ซื้อไปเลย ของซื้อทำไมยังไม่เข้าใช่ไหมล่ะ มาเรามาทุบหมูกันนะผู้ชมทุบหมูทุบหมู โอเค คูณ2ไป มา ฮึบ โอเค เรียบร้อย บึ้มบั้มซัมเบ้ 1,450นะผู้ชม อุ๊ยรูปแบบเพชร เอาอีกแล้ว แต่เราซื้อ 3,000 ครึ่งนะผู้ชมมันจะได้คืนไหมเนี่ย ขอคืนสักหน่อยแบบคืนแบบเต็มทุกระบบจบที่แอดคนเดียวได้หรือเปล่าล่ะ โอเคเพื่อนมาอีก ฮึบ โอ้โหเหล็กสองรอบหมุนอะ เรียบร้อยท่านผู้ชมไม่จ่ายว่ะ จ่ายมาแค่ 3,700หรอ มาเบ็ดเอา เฮ้ย เขาง่ายๆก็จ่ายให้ง่ายๆบ้างดิเฮ้ย ไม่ใช่ว่าหมุน หมุนเอาฟรีอะตัวคุณไม่มาเลยเว้ย3รอบหมุน2รอบหมุน1รอบหมุน0รอบหมุน คูณ2 406แล้วก็ไม่จ่ายอีกเลย มา มาชั้นซ้ำเลยท่านผู้ชม ด้านนอกของฟรีไม่จ่ายมันก็ต้องจ่ายด้านในดิ เก็บตัวคูณไปก่อนเก็บตัวคูณไปก่อน ตัวคูณนี่สำคัญ สำคัญหรือสังคังไม่รู้แหละตอนนี้นี่ท่านผู้ชมคูณ2ยังไม่จ่ายเลยโอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเลย 7,000 เหมือนเดิมแน่ เออ เจ็บ จี๊ดเลยหัวใจแอด หัวใจแอดเกือบเป็นสังคังเลยท่านผู้ชม มาเพิ่มเบ็ด200แบบปุ๊บปั๊บเพิ่มปุ๊บรับปั๊บปุ๊บปั๊บรับโชคเลย มาเพื่อน ดูมันทำกับแอดดิ โอ้โหย มันไม่จ่ายว่ะ เรียบร้อยเลยท่านผู้ชม มา นึกว่าเข้า แต่จะหมดแบบนี้ มันจะไม่ให้โอกาสไปต่อหน่อยเหรอ มา ซื้อโอ้ยซื้อไม่พออีกมา เป็ด30ก็ได้มา ขอ comeback ขึ้นมาสัก 7,000 ดิ เก็บตัวคูณไปก่อนรูปแบบ A ไปได้ถึงแค่คูณ3อ่ะ เต็มแม็ก เต็มแม็กอีก400เต็มแม็กอีก200ท่านผู้ชม บิ๊กวินว่ะ ขอสัก 7,000 ดีบ้า อย่านะ โอเคได้ล้อหมุนเพิ่ม ดูงี้ไม่จ่ายแล้วท่านผู้ชมอุ๊ยแต่ล้อหมุนเพิ่มเราก็กิน แจ็ค โอ้โหย มาดอกสุดท้ายวายอย่างเยอะ วายอย่างเยอะเน็ต เออเหอะ เรียบร้อยท่านผู้ชมขาดทุนเร็วอ่ะ ยับยับนะท่านผู้ชม มาเบ็ด50โชว์ไปที ลงมา2ตัวไม่น่าลงลงยาก ฮึบหน่อยเพื่อน ฮึบ โอเค อ้าว นี่จบ อุ้ย เกือบหมด เกือบหมดเลยท่านผู้ชม bet 50ยังสู้ ขอไปต่อ มาขอ comeback ขึ้นไปหน่อยเพื่อน เก็บตัวคูณไป เอไม่ลงมาจ่ายทำไมอ่ะ 4 3 2 คูณไป โอเค เงินคูณ4 400 เอ อีก100คูณ5ก็500ดี แล้วมันจะจ่ายแค่นี้จริงเหรอวะ เล่นแต่ในฟรีเกมอะนะ แต่ไม่จ่ายให้สักทีเลยอะ มันเป็นอะไรเนี่ย โอเค โอเค bet ร้อย bet ร้อย bet ร้อย สู้ สู้ สู้เท่านั้นว่ะ โทษทีพี่มันสายลุยอะน้อง สายลุย ในคำคมวัยรุ่นนิยมเขาชอบพูดว่ายังไงนะท่านผู้ชม สายลุยไม่คุยให้เสียเวลา นั่นแหละ เอ้ย มันจะหมดแล้วนะเว้ย ลำบากแอดแต่เดี๋ยว คูณเก็บไปก่อน มา โอ้โห วันนี้ไม่ใช่วันของเราอะท่านผู้ชม